มาไขความลับเรื่องพืชกันครับ เคยสงสัยไหมครับว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน และในน้ำที่ทำให้พืชของเราเนี่ยโตเอาเอาคำตอบก็คือค่า EC หรือค่าการนำไฟฟ้าครับ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ คือเรารดน้ำอย่างดีเลยนะ แต่ทำไมทำไมปลายใบของต้นไม้เราเนี่ยมันมีอาการเหมือนโดนไฟไหม้ เป็นสีน้ำตาลตาลกรอบๆ แล้วก็ค่อยๆ ลามเข้ามาเรื่อยๆ ปัญหานี้เนี่ยนะ คนปลูกต้นไม้เจอกันเยอะมาก แล้วจะบอกว่าคำตอบเนี่ยครับ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารดน้ำมากหรือน้อยไป แต่อยู่ที่อะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นที่มันซ่อนอยู่ในน้ำนั่นเอง ใช่แล้วครับ ปัญหาที่ว่าเนี่ยมันซ่อนอยู่ในน้ำที่เราใช้รดต้นไม้นี่แหละ และกุญแจสำคัญที่จะมาไขรหัสลับนี้ก็คือเจ้าค่า EC นี่เอง ที่จะเปลี่ยนการปลูกแบบเดาสุ่ม ให้กลายเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นครับ แล้วไอ้เจ้าค่า EC ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อ่า พูดง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือค่าที่ใช้วัดว่าในน้ำที่เราจะรดต้นไม้เนี่ย มันมีปุ๋ยละลายอยู่เข้มข้นแค่ไหน หรือพูดอีกอย่างก็คือ มันเป็นตัวบอกปริมาณอาหารที่เราเตรียมไว้ให้พืชนั่นเองครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ ว่านี่เป็นแค่กุญแจดอกแรกเท่านั้น หลักการทำงานของมันเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ น้ำเปล่าบริสุทธิ์เนี่ย จริงๆ แล้วมันแทบจะไม่นำไฟฟ้าเลย แต่พอเราใส่ปุ๋ยลงไป ซึ่งปุ๋ยมันก็คือเกลือแร่ชนิดต่างๆ พอใส่ลงไปปุ๊บ น้ำก็จะเริ่มนำไฟฟ้าได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นยิ่งเราใส่ปุ๋ยเยอะเท่าไหร่ น้ำก็จะยิ่งนำไฟฟ้าได้ดีขึ้น แล้วค่า EC ที่วัดได้ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ ทีนี้เป้าหมายสำคัญที่สุดของเราเลยก็คือ การหาจุดที่มันพอดีที่สุด คือไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป เพื่อให้พืชได้รับอาหารในปริมาณที่แบบว่า เป๊ะที่สุดสำหรับการเติบโตของเขาครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่สมดุลล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ ดูตรงนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ถ้าค่า EC มันสูงเกินไป มันก็เหมือนเราบังคับให้พืชกินอาหารที่เค็มจัดๆอะครับ พืชก็จะเกิดอาการที่เรียกว่า nutrient burn หรืออาการใบไหม้ แล้วรากเขาก็จะดูดน้ำได้ลำบากขึ้นไปอีก ส่วนในทางกลับกันถ้าค่า EC มันต่ำเกินไป ก็เหมือนให้เขากินอาหารไม่พอนั่นแหละครับ ก็จะขาดสารอาหาร โตช้า ผลผลิตก็น้อย แถมคุณภาพก็ไม่ดีอีกต่างหาก จริง ๆ แล้วการจัดการค่า EC เนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับการเป็นเชฟส่วนตัวให้ต้นไม้เลยนะ คือเราต้องรู้ใจเขาว่าเขาชอบรสชาติแบบไหน แล้วก็ปรุงให้มันพอดีพอดี ไม่เค็มไป ไม่จืดไป เพื่อให้ต้นไม้ของเราแฮปปี้ที่สุดครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจหลักการกันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะวัดและจัดการค่า EC กันยังไง เพื่อที่จะได้ควบคุมอาหารให้พืชของเราอย่างเงี้ยได้อย่างแม่นยำครับ เรื่องเครื่องมือนะครับ ที่ฮิตที่สุดเลยก็คือ EC meter แบบปากกา ใช้ง่ายมากครับ แค่จุ่มลงไปในน้ำปุ๋ยก็อ่านค่าได้เลย ส่วนถ้าใครปลูกในดิน ก็จะมีแบบที่เสียบลงไปในดินเพื่อวัดได้โดยตรงเลย อันนี้ก็จะสะดวกไปอีกแบบ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการความแม่นยำแบบสุดๆ เลยนะ ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งครับ คือการตักดินมาผสมกับน้ำในอัตราส่วนที่เขากำหนดไว้ แล้วค่อยเอาเครื่องไปวัดค่าในน้ำนั้นอีกที อันนี้จะเป๊ะสุดครับ ส่วนวิธีการปรับค่าก็ตรงไปตรงมามากครับ อย่างแรกเลย วัดค่าปัจจุบันก่อน พอเรารู้ค่าแล้ว ถ้ามันสูงเกินไป วิธีแก้ก็คือใช้น้ำเปล่านี่แหละครับ ล้างดินหรือเติมลงไปในระบบ เพื่อเจือจางปุ๋ยที่มันเข้มข้นเกินไป แต่ถ้าค่ามันต่ำไป ก็ง่ายๆเลย เติมปุ๋ยเพิ่มเข้าไป แค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆ แบบนี้เลย มีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะครับ ก็คือความต้องการอาหารของพืชน่ะ มันไม่เท่ากันตลอดชีวิตของเขานะครับ อย่างช่วงที่เป็นต้นกล้าเล็ก ๆ เนี่ย น้องเขาก็จะต้องการปุ๋ยน้อยๆ ค่า E C ก็เลยต้องต่ำๆหน่อย พอเริ่มเข้าสู่ช่วงที่โตเต็มที่ โอ้โห ช่วงนี้จะกินเก่งมาก ต้องการอาหารเยอะสุดๆ แล้วพอเริ่มติดดอกออกผล ความต้องการอาหารก็จะลดลงมาอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นการปรับค่า E C ให้มันเข้ากับช่วงวัยของพืชเนี่ย เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเพิ่มเติมที่สำคัญมากเลยนะ คือเรื่องของสภาพอากาศ ลองนึกดูนะครับ วันไหนที่อากาศร้อนจัดๆ แดดแรงๆ พืชก็จะคายน้ำเยอะใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ต้องดูดน้ำกลับเข้าไปชดเชยให้เยอะขึ้น ทีนี้ถ้าในน้ำมันมีปุ๋ยเข้มข้นเกินไป คือค่า E C สูง พืชจะดูดน้ำได้ลำบาก เหมือนน้ำมันหนืดๆอะครับ ดังนั้นในวันที่อากาศร้อนๆ แบบนี้ เราควรจะลดความเข้มข้นของปุ๋ยลง เพื่อช่วยให้พืชเขาดูดน้ำได้ง่ายขึ้นครับ และแล้วก็มาถึงส่วนที่หลายๆ คนน่าจะรอคอยกันอยู่ นั่นก็คือสูตรสำเร็จสำหรับพืชแต่ละชนิด ที่ไม่ได้มีแค่ค่า E C นะครับ แต่ยังมีคู่หูคนสำคัญของเขา นั่นก็คือค่า P H ด้วย ดูในตารางนี้เป็นตัวอย่างได้เลยครับ จะเห็นชัดเลยว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยมีความต้องการที่ต่างกันลิบลับเลย อย่างผักสลัดที่โตไวเน้นกินใบ เขาก็จะใช้ปุ๋ยไม่เข้มข้นมาก แต่พอมาดูมะเขือเทศสิครับ โอ้โห ต้องใช้พลังงานเยอะมากในการสร้างผล เขาก็เลยต้องการสารอาหารที่สูงกว่ามาก เห็นไหมครับ การรู้ค่าที่พอเหมาะพอดีกับพืชแต่ละชนิดเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ และนี่แหละครับ กุญแจดอกที่ สอง ที่บอกไปเมื่อกี้ที่ขาดไม่ได้เลย ค่า P H ตัวเลข ห้าจุดแปด ถึง หกจุดสาม เนี่ย มันคือช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วงเวลาทองเลยครับ เป็นช่วงที่ปากของพืชพร้อมที่จะเปิดรับสารอาหารได้ดีที่สุด ถ้าค่า P H มันเพี้ยนไปจากนี้ไม่ว่าจะสูงไปหรือต่ำไป เหมือนปากของพืชมันจะปิดครับ ทีนี้ต่อให้เราเตรียมอาหารอย่างดี ค่า E C เป๊ะแค่ไหน พืชก็จะกินไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้น สอง ค่านี้ E C กับ P H ต้องจัดการไปพร้อมๆ กันเสมอ ขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้เลยค่ะ ถ้าให้สรุปแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ การวัดค่า E C เนี่ยมันก็คือการยกระดับการดูแลต้นไม้ของเราจากการปลูกแบบเดาๆเอา ไปสู่การจัดการที่มีข้อมูล มีความแม่นยำ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนั่นเองครับ
สุดท้ายนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าการใส่ใจกับรายละเอียดเล็ก ๆ อย่างค่า EC เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่การปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลต้นไม้ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันอาจจะเป็นเส้นแบ่งที่ชัดเจน ระหว่างแค่ปลูกให้โต กับการปลูกให้ได้ผลผลิตที่ดีที่สุดอย่างแท้จริงเลยครับ